โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เบื่อเด็กช่างไทยแล้วมาเป็นนักเรียนญี่ปุ่นฮะอะไรนะสุดหล่อ
ไปไหน ไปไหนครับสุดหล่อ
ไปโรงเรียนโอยวยหัวคะ เร็วๆครับคนขับรถคือคุณต้องไวกว่านี้ครับสมองคุณต้องไวผมถามปุ๊บตอบอะไร
ครับลูกพี่ตอบครับ
ฮะตอบครับหน้ามึงอะถามปุ๊บตอบปั๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหคุณไม่เก็ตอะเอาใหม่ถามปุ๊บ
ตอบครับ
เดี๋ยวกูตบนะถ้าอยู่ใกล้มือนะไอ้เด็กเวร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปั๊บ
ฮะพอเลยพอเลยมุกนี้มันใช้กับมึงไม่ได้จริงๆแล้วก็เราจะไปโอยะนะครับทุกคน
<laughs>
ก็ไอเด็กเวรแล้วมึงเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ยมึงมารับกูเนี่ย
โรงเรียนเดียวกับพี่อะครับ
โรงเรียน โอ้
<laughs>
ขับรถอย่างงี้เด้อเด็กน้อยเด้อ เปิดว่ารีบไปตรงโรงเรียนก่อนเถอะก่อนที่มันจะไม่ถึงโรงเรียนว่าเอารถกูไปดีกว่าไหมรถมึงแม่งสภาพน่าจะไม่รอด
ไม่มีกล่องซ่อมครับบ้านรวยครับ
สภาพก็คือตอนนี้นะครับเราก็เป็นแบบนักเลงอะไรนักเลงญี่ปุ่นปะสุดหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราเป็นนักเลงญี่ปุ่นใครมาตายหน้าโรงเรียนเนี่ยโอ้โห ขับรถอย่างนี้นะไม่เจริญนะต่อไปไม่นั่งกับมึงแล้วเด็กเวร
หยอกหยอกหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
ฮะไอ้เหี้ยป้ายนี่ป้ายเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นได้แค่อะไรเนี่ย
อะไรอะเป็นได้แค่เพื่อ
โอ้
นเป็นได้แค่พี่น้อง
จบเลยจบเลยอย่างนี้จบเลยขอโทษในตัวไอ้ดูขอโทษ
เอ้ยเอ้ย โคตรจ้า
ไหนครั้งแรกเหรอ
บกูนึกว่าเจอนักมวย
นี่ไง GTR 32
เออ GTR
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไปหากวนตีนหรือไปหาสู่ขอตีนดิ
ไปขอตีนเลยขอแบบอ้อนตีนเอ้ยว่าเอาหมัดไฟออกดีกว่ารำคาญตาว่ะ
เออมันมองไม่เห็น ก็มีสุดหล่อ
เออเด็กไหนอะเด็กไหนอะ มึงหาเรื่องมาดิ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเอาเปล่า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 
เอาเปล่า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 ไอ้ลูกคนจนเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่า
เฮ้ยกูถามเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ย
เอ้ยมันขับรถหรูเลยนะ
เอ้ยมึงเด็กไหนวะไอ้เหี้ย ขับรถหรูเหี้ยอะไร หามึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่า
เอาเปล่า
มึงเอาไหมกูถามมึงเอาไหมมึงเอาไหม
เอาว่า มึงเอาไหมมึงอ่ะมึงเอ้ยเอาเว้ยเว้ย
มึงเอาไหมถ้ามึงเอาถ้ามันเอากูไม่เอา ในตัวลูกพ่อใจเย็นใจเย็นไอ้ในตัวลูกพ่อ
บ้า บ้า รอด้วยพี่โดค่ะ
ไปแล้วจ้า
เอาไปดิพี่
เอ้ยมันเอากูมันเอากูเฮ้ยมันเอากู
เอา มาเดสัตว์มา
มันเอากูมันเอากูเป่งเป่งไอ้น้องช่วยกูหลานกูตายลูกกูตายเลยเอ้ยอย่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่งยงอย่าเพิ่งยง
ไป
เฮ้ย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 กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษโอ้ยกูขอโทษกูขอโทษ ขอโทษแค่เหี้ยละ ไอ้โดนบ้า เออเพื่อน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 แป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนมึงใจเย็นๆดิ
ไอ้โดนตายไอ้โดนตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายเฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงกูถือว่ากูขอถือว่ากูขอ ถือว่ากูขอถือว่ากูขอไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่กลัวแล้วเพื่อนกูไม่กลัวแล้ว ตายตายขึ้นรถทันเว้ยโง่ไปแล้วจ้าเว้ย วันนั้นมาหลงเพื่อนมึงชื่ออะไรวะ กูขอชีวิตกูได้ปะ เออมึงบอกเพื่อนมึงลงรถกันกูขอชีวิตกูนะถือว่ากูขอไอ้เหี้ยวันนี้แบบน้องลูกกูมันใจร้อน เมื่อกี้ลูกกูมันใจร้อนไงเหี้ยกูแบบห้ามแล้วห้ามอีกมันบอกอย่าเอาอย่าเอากูบอกไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยแม่งก็ยังจะเอาพวกมึงดีนะที่เจอคนดีๆแบบพวกมึงยังไม่ฆ่ากูมึงบอกเพื่อนมึงลงรถไหนเพื่อนกูจะขึ้นรถ โอเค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 ถือว่าวานอนสอนง่ายไปไปไปเจอกันเจอกันเจอกัน นะเนาะคนเราคนไทยอ่ะ มันอันนี้ย้ายมาญี่ปุ่นไงเจอกันก็เออทักทายกันได้ไอ้เหี้ยกูแบบไม่ใจร้ายอยู่แล้วกูอะแบบอันนี้ง่ายๆไอ้เหี้ยแต่น้องกูมันใจร้อนไงเมื่อกี้กูเลยแบบจะเอาพวกมึงไง แบบ
พูดมากจังวะ
ต่อหน้าน้องมันไงต่อหน้าน้องต่อหน้าน้องแล้วมึงจะเอาไหมล่ะไอ้สัตว์เป็นควยเลยอะ มาดิสัตว์หยอกหยอกหยอกเพื่อนหยอกโอ้โห วัยรุ่นไทยทำไมใจร้อนจังเนี้ย ทำไมใจร้อนจังเลยอะ เออมึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาทุกคนไหมล่ะไอ้เหี้ยเปิดประตูรถกูทำเหี้ยเอ้ยไปนึงเพื่อนไปนึงไปนึงเพื่อนโอ้โหกูตาย
แค่นั้นแหละ
เอออันนี้จริง
ไอ้เหี้ยโฮเซนมึงเตรียมตัวตาย
เออเดี๋ยว
ไปเหี้ยเดี๋ยวกูพาไปเอาคืนน้อง ไอ้โรงเรียนไหนนะเมื่อกี้มึงจำมันได้ปะ
แป๊บเมื่อกี้ผมโดนไมเบสหรือโดนหมัดวะ
โดนหมัดตายโดนหมัดตายไอ้มันต่อย
ใช่เหรอ
มันใช่มันต่อยเองตายเมื่อกี้
ไอพี่ปลดก่อน
ปวดล็อกแล้วเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังคือมันอะต่อยเองไม่หยุดเลยพี่บอกอย่าทำน้องกูอย่าทำน้องกู แม่งไม่หยุดอะแล้วแบบพี่บอกเฮ้ยถ้ามึงทำน้องกูอย่างนี้กูยอมไม่ได้นะเว้ยพี่เลยต่อยกับมันเลยเมื่อกี้
อ๋อ ผมมึนมากผมไม่รู้ว่าผมโดนของแข็งหรือโดนหมัดคนแน่นะ
ใช่ ใช่อ่ะตอนเองพี่จำได้ตอนเองล้มมาหนุ่มแบบเองล้มกับหมัดมันไปเลยพี่บอกเฮ้ยมึงทำน้องกูทำเหี้ยอะไรแล้วพี่ฆ่ามันตายสองตัวหรือวะเอารถกับศพมันไปเก็บ พี่เอาไปซ่อนไกลๆไง เวลามันเกิดมามันจะได้หารถกลับใช่ปะใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเหี้ยพี่เก็บไปสองอะเมื่อกี้ มันเอาหมัดมาปุ๊บพี่หยงมันไม่หยุดอะพี่บอกมันบอกห้ามใช้ไม้เบสดิพี่บอกเออโอเคกูหมัดก็ได้คือมันวิ่งมาใส่พี่สองตัวมันจะกะจะอุดพี่ไงแต่พี่แบบโอ้โหสเต็ปโชว์พาวเลยต่อยทีเดียวแบบเองเคยเห็นปะ หมัดเดียวต่อยสองตัวปุ๊บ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 แบบเข้าหน้ามันรัวๆ ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูทำได้ไงอะน้อง
แป๊บนึงพี่คุยกับใคร
คุยกับมึงอะมึงว่ากูเก่งปะ
เก่งครับเก่ง
สุดยอดทำดีมาก
อะ
เฮ้ยทีบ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 มาหน่อยทีบทีบทีบผมหน่อยทีบผมหน่อย
เฮ้ ย
ทีบผมหน่อย
ไม่เพื่ออะไรวะพี่มันถีบช่วยอะไรวะ
มัน มันก็เดินได้ไงมึงนอนอย่างเงี้ยมันนอนนานนะเว้ย
แล้วมันเด้งที่เดิม
ไม่เด้งที่เดิมมึงก็ไปชิปอีกับรถไงเนี่ยไม่หล่อเสือกโง่ด้วยนะ
ฮะ
หยอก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 
ลองปากเขาลองปากเขา
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้แหละมั้งที่ไปเอากูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษพี่
เออใช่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  ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ยไอ้เหี้ย
เออเออ
เอออย่างนี้มีเรื่องนะอย่างนี้มีเรื่องนะเฮ้ยเฮ้ยคุณขับรถชนผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากเลือดออกเหรอครับ อยากเลือดออกเหรอ
คุณขับรถชนผมมาสุดหล่อ
ผมขอโทษแล้วอะครับฮัลโหล
โอเคครับสุดหล่อ
เออขอโทษแล้วคุณมีอาวุธไหมแล้วคุณมีอาวุธไหมผมถาม
รอบต่อไป
ไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเจอได้นะไม่มีเจอได้นะแต่ถ้ามีผมไม่ขอไม่สู้นะ
ได้ได้ครับมาเลยครับมาเจอเลยครับมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอผมแน่ผมเอาแม่งแน่
ได้ครับมาเจอข้างในในโรงพยาบาลเลยกันนะครับ
โอเคข้างหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมเดี๋ยวรอผมเลือดเต็มครับสุดหล่อเดี๋ยวกูไปกูเอาแม่งแต่ไอ้เหี้ยมึงมาดิไอ้เหี้ยแม่งขับรถชนกูเดี๋ยวกูเอาแม่งจริงฮัลโหล
ได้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 
มันเด้งที่เดิมอ่ะ
คุณไม่ชิปอีรถอ่ะคุณไม่ชิปอีรถอ่ะคุณโง่อ่ะคุณบื้ออ่ะ
พี่อย่าเจอ เผื่อ
ออกออกผมจะชิปอี
นี่มันก็ฉลาดฉลาดฉลาดเกมโกง
โอ้โหผมให้ผมพูดไหม
เลยครับสุดหล่อ
ออกออกออกผมจะชิปอีแล้ว โอเคเต็มร้อยแล้วเนี่ยคุณอะโง่มาก
ฉลาดชิบหายเลยว่ะ
คุณมันมีไอ้สองตัวนั้นอ่ะมันท้าหมัดเราสองสองอะคุณว่าเราไหวปะ
เลยครับสุดหล่อ ไม่ไหวครับ
โอ้โห ถ้าเราไม่ไหวแล้วถ้าเราไม่ไหวเราก็ควักไม้เบสไงคุณอย่างโง่สิ
ครับผมครับ
เออไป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  ยังไงมันก็ตายสองตัวนั้นอ่ะมันโดนเราเหลี่ยมแน่ ไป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  เฮ้ยคุณก็ขึ้นมาสิคุณมัวบื้ออะไรอยู่อ่ะ
มันขึ้นไม่ได้
เนี่ยคุณโง่อ่ะโอ้ยหยอกครับผมด่าคุณเยอะไปขอโทษ เอ้ยเฮีย มันอยู่โรงเรียนเดียวกับเรามันอยู่โรงเรียนเดียวกับเรา
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้
เอ้ยเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนเพื่
ไอ้นมไอ้นมไอ้นมขอโทษ
อนหนุ่มหนุ่มขอโทษหนุ่ม
มา เมื่อกี้นึกว่าโรงเรียนอื่นเมื่อกี้นึกว่าโรงเรียนอื่นแบบห้าวไว้ก่อนไงแบบอือหือแบบจะเอาอย่างเดียวอ่ะไอ้โดนมันใจร้อนอ่ะ
เออแล้วโรงเรียนอื่น อืม ใช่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 พูด
โทษทีโทษทีโทษที
โอ้โหไอดนแม่งเกือบแล้วไอดน
ถูกครับพูดถูก
โอ้โหอ้อสนับด้วย
เอ้ยเอ้
เออโดนเหลี่ยม
ยดีนะกูไม่ท้า
ไอ้โดนโดนเหลี่ยมไปแล้วจ้า
พี่โดนดีนะที่ไม่ท้าพวกเขาไม่งั้นเละแน่
เออดีนะไม่ไอ้โดนมองเห็นไอ้โดนมีตาแมว ไปไปไปกูว่าเอาลาลูมาเลยแล้วกัน
ไม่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 คือคุณคุยกับใครครับ
ได้ได้กูอยู่คนเดียวก็ได้
เมื่อกี้ผมไปต้มมาม่ามาครับคุณคุยกับใครครับ
โอ้โห เฮ้ยมีคนไหมเนี่ย
มีมีมี
เอ้ยในโรงเรียนในโรงเรียนใน
มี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 
เอาแม่ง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 
โรงเรียนเอามาเอาแม่งเจ๊งด้วย
ล็อกรถด้วยเพื่อนเอาแม่งเลย
ไปเว้ยไปเว้ย
ยา ลาลาบารุมายา
โหแม็กลาเรนด้วย
เดี๋ยวที่เชียโรงเรียนเชียนี่แม่งรวยจัดเลยไอ้ดารุมาอิกาเนี่ยแม่งขับแม่งลาเลน
ว่าเอ้ยมึงเรียนหนังสือกันอยู่วะเนี่ย
แม่งเรียนหนังสือเหรอ
โรงเรียน
โรงเรียนไหนย่ามีใครมีเนี่ย
อ๋อเหรอครับพี่ที่อะไร MG ไอ้ที่นี่ MG กูต่อยให้
เออเอามันเอามันเอามันมีไหม
ข้างบนข้างบนป่ะพี่ข้างบนบ้านได้ยินเสียง
มึงเตรียมตายไอ้เฮียดารุมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ
อิกา
ไม่มี
คนใส่ชุดมาถอดเสื้อเราเมื่อกี้มันถอดเสื้อตัวหน้าเรา
ไม่มี
ใช่เหรอมันมึงต้องตีมึงไม่ตีมันล้าแล้วมึงก็บอกมันต่อชุบต่อหน้า
อ่ะเฮ้ยมันถอดเสื้อตัวหน้าเราอ่ะ
ไม่แล้วคือมันแอคเสียงทำไมอ่ะแอคเสียงทำเพื่ออะไร
ฮัลโหลพี่อะไรครับเนี่ย
อะไรครับอะไรครับ
ฟังไม่รู้เรื่องคุณพูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องจริง
อะไรครับอะไรครับพูดไม่รู้เรื่องครับ
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยไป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 
ไปไม่ใช่ เสียงเป็นเหี้ยอะไร
มึงอะเสียงเป็นเฮียอะไร
เออมึงเสียงเป็นเหี้ยอะไร
เฮีย ไอ้เฮียเดี๋ยวกูต่อยให้
ใจเย็นเพื่อนถือว่ากูขอ
เสียงเหมือนแบบเด็กเฮีย
ไปโรงเรียนไหนต่อดีวะไอ้เหี้ย
เฮียเสียง
ไปโรงเรียน
สุรามันเยอะไปอะสุรามันเยอะเกิน
กูว่าหาตัวหลุดดีกว่าไอ้เหี้ยไปปะ เฮ้ยดารุมามาปะน่ะมาปะน่ะ
เฮ้ยมันมาปะ
เฮ้ย
มึงเอากูบ้ามึงเอากูบ้า
แม่งมา ไอ้สัตว์เงาเปล่า
เอากูบ้า
ไอ้เหี้ยแม่งล้อมแล้วไม่ลงแม่งตุ๊ดว่ะไอ้เหี้ย
จริงแม่งกลัวไอ้พวกเฮีย
กลัวกูไอ้เหี้ย โอ้ล้อมแล้วไม่ลงไอ้เหี้ยโคตร
ไม่ผมงงว่ามันจะแอคทำเพื่ออะไรเสียงอะแค่นี้มันก็ผิดกฎแล้วเนี่ย
ดูเขาเล่นดิ
ผิดกฎอะไร
มันมีกฎด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรใช้ประโยชน์จาก OC อ่ะคือใช้แอปอ่ะ ไม่หมายถึงคนนู้นครับคนนู้นเขาใช้โปรแกรมแอคเสียงครับ เราต้องแอคเสียงสดกันเอง
ไม่มึงอะ
นะ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับจะบังอะไรเนี่ย
มันอะตุ๊ดไอ้เหี้ยเขาล้อมกันเยอะต้องเยอะแม่งไม่ลงไอ้เหี้ยไปดีกว่าป้าเพื่อนไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกตุ๊ดเลย
ที่กระจอกมาก
ไอ้เหี้ยถ้ามึงเอารถยนต์มาแล้วไปบัมแม่งเลยไอ้เหี้ย ไปดีกว่าป้าไปต่อเพื่อนไปต่อแบบรวดเร็วเลย
สุสุรันมันเยอะเหรอวะพี่
เดี๋ยวกูชนรถแม่งเลย
ครึ่งไอ้เหี้ยครึ่งประเทศอะพี่24ครึ่งประเทศอะเอ้ยมันเอาเอ้ยถอดเสื้อเล่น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 ได้เล่นได้ถอดเสื้อต่อหน้า
ไม่ถอดเสื้อต่อหน้า
อะไรครับชื่อบ็อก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 อะไรอะ
เฮ้ยมันมาเว้ยเอาเด็ก
เอาดิเหี้ย
พวกผมไม่ถอดเสื้อต่อหน้าครับ
ไป
ไม่เออครับไม่เออครับไม่เออนะ
ไปเองตีพวกกันเอง
ไป
ตีพวกกัน
โง่
เอง
ไป
ไป
โง่มา
ควายขยะสว่างกระถุนเหี้ยกระจอกมากเฮ้ยมันมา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 
ไป
ปล่อยสนับเล่นปล่อยสนับเล่นเลย
ไปเองสนับเอามันดิ ไปเองสนับเอามันดิ
ไป ไป
เฮ้ยชีบีรถชีบีรถนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นเบกกิ้งนะครับเบกกิ้งนะเด็กเหี้ย อะไรเหี้ยอะไรมึง
ไปเอง
ไป
ไปเอง
นะ
ไปเองเฮ้ยโดนเพื่อนกูรัวๆเลย ไอ้เหี้ยนี่มั่วไอ้เหี้ยนี่เพิ่งมาเปล่า
ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยโทษโทษโทษพี่เอามาดิเอามาดิเอามาดิ โง่มากเลยสัตว์
เล่นชีบีนะเหี้ยแล้วโห
โง่มากโง่มาก
โรงเรียนสถุนมาก
โง่มากเออกระจอกมากนะพวกเหี้ยนี่มันกระจอกมากนะมันตุ๊ดมากนะไอ้เหี้ยเล่นชิปอีตลกมากก่อไอ้ตุ๊ดไอ้ควายนรกไอ้เหี้ยมึงกระจอกมากมึงกระจอกมากมึงกระจอกมากไอ้เหี้ยเพื่อนกูขอโทษในโต๊ะอุ้มเพื่อนไปเพื่อน พวกเหี้ยนี่มันกระจอกจริงไอ้เหี้ยกระจอกมากอ่ะมันตุ๊ดมากไอ้เหี้ยเล่นชิปอีอ่ะ
มีคนหนึ่งไปหน่อย
เล่นผิดกฎมากอ่ะไอ้เหี้ยมันตุ๊ดมากอ่ะมันตุ๊ดมาก
ปล่อยไปพี่ปล่อยเด็กเกิดเราไม่ร้องเลยหรอก เราเล่นสนุก
ไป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 ไอ้เหี้ย กูระเบื่อจริงๆไอ้เหี้ย
พวกอีน่ะกูเบื่อมากเด็กเหี้ยทุย
ขยะ นี่ไงสัตว์คือถูกใส่แม่งด้วย
โคตรงงเลยเว้ย
เออมาไงมาไง
ตกใจหมดเลย เอาปะเอาปะ
เอาแม่งเลยว่าไร
โรงเรียน พี่กูขอ ไป พี่โดนขอได้ป่ะขอต่อยนะไอ้เพื่อนมันมา
เฮ้ยผัวมาผัวมาผัวมาเฮ้ยขอโทษขอโทษ
มาเยอะเลยไม่มาเยอะเลย
ขอโทษ ไป เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับไปแล้ว
ไอ้
โต้
ไอ้ฮะมึงแพ้อะไร
ภาพอะไร
แพ้อะไรเฮ้ย
เก่งเหรอกับผู้หญิงก็เก่งเหรอพวกมึงอะกระจอกไม่ได้เก่งเลยนะเว้ยพวกกระจอกประเภท
เห็นกูมาคนเดียวไม่ได้เลยซัดใหญ่เลย ชอบเลย
บอกให้พี่ลงรถดิเหี้ยพี่ก็ไม่ยอม
เฮ้ยมันเอาก่อนเลยอ่ะมันเอาก่อนเลยอ่ะเฮ้ย
ไอ้ชาย มันตี
เฮ้ยมันตีเพื่อนมันตีเพื่อน มาดิสัตว์ มาดิสัตว์
โดน
เอามาดิน้อง มาดิสัตว์ มาดิสัตว์แรกกับกูเหรอ
พี่โดน
มาดิสัตว์เฮ้ยน้องน้องโทษน้อง มาดิสัตว์มึงจะวัดกับกูเหรอ มาดิสัตว์ล่วงมาดิโง่ เอามาดิเฮ้ยปากหลามปากหลามเจ้าเพื่อนกูปากหลามเจ้าเพื่อนกู กูมาช่วยแล้วเพื่อน กูอะไรกับเพื่อนกูไอ้เหี้ยมันปาดคอเพื่อนกูเลย เอามาดิไอ้เหี้ยโง่
มาแล้ว
ถอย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  สวยเพื่อนสวยเพื่อนขี้มันเพื่อน ขี้มันเพื่อน ไป ไป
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 ไป หมู
เป้งกูอะเป้งของจริง
เพลงของจริง เพลงของจริงไอ้เหี้ย
พี่ลืมใส่เสื้อพี่
เออเจอโจทย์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 เฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ย
เอาเปล่าเฮ้ย
เอาป่ะเอาป่ะ
ถ้าไม่อยากตายเอาเมียส่งไหมคะถ้าไม่อยากตายเอาเมียส่งไหมคะ
มึงมาดิมึงมาดิ เอ้ยไปหนึ่ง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 
หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ขอใส่หมัดไฟแป๊บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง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  พี่โดน
เตรียมตัวตายมึงอ่ะ
เฮ้ยมันจะหนาพี่หลบเป็นปะนะ
เป็น
เอาดิเฮ้ย
ล่วง โง่มากนะไอ้ตุ๊ดมึงมาเล่นบนเนินนะกูอยู่บนเนินอ่ะที่หลังอะอย่าไฟสูงเอ้ยโทษทีน้องที่หลังมึงอย่าไฟสูงเอ้ยโทษทีน้อง
เอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหว
โทษโทษโทษน้องโทษโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ มึงอะเอาเมียมึงมาให้พวกกูแล้วกูจะไว้ชีวิตมึง
เอาเมียมาให้กูจะไว้ชีวิตมึงเข้าใจปะ
ไม่งั้นนะกูจะไปไว้ชีวิตรถมึงแน่กูจะขโมย เดินตัวออกกูจะกระทืบไอ้เหี้ยนี่โง่มากมีปากฉลามทำไมโง่อย่างนี้
โอ้โหแล้วโง่ไม่ล็อกรถด้วยนะ
ไอ้นายโตนายโตอย่าไปขโมยรถเขาอย่าไปขโมยรถเขาไม่เอาไม่น่ารัก
โอเคครับ
มึงโอเคครับไอ้เหี้ยกูก็โดนลุมตลอดอะชีวิตเนี้ยจริงๆโอเคแต่วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับไอ้เหี้ยเป็นนักเลงญี่ปุ่นแม่งก็สุดเหมือนกันนี่หว่า ไปละจุ๊บๆ
พี่โดน
มานี่มานี่มานี่ไปพอแล้วคืนเนี้ยไปหาทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้ดิส
ดิอะไร
ดิสพี่
แล้วพี่หยุดคลิปเหรอ
หยุดแล้ว
แล้ว